ช่วงโควิดปีที่2ปีที่ 3ตกงานจักอิหยังบ่ฮู้คิดเรื่องงวดรถบ่ทันจบเลย
ครับ
เรื่องค่าบ้านมาตีหัวแล้วเขาโทรมาทวงอะอ๋อ ยังบ่มีเงินเฮากำลังตีกรอบให้ตัวเองหรือเปล่าว่าชีวิตมันต้องสมบูรณ์
ครับ
ชีวิตมันต้อง perfect
ครับ
ชีวิตมันต้องคนอื่นมีหยังเฮาต้องมีนำเอ้ยกีตาร์เฮาก็มีเฮาพอเล่นได้
เออ
เครื่องอัดเสียงก็มีกล้องก็มีก็เลยได้ไปอัดคลิปอันหยังลง
ครับ
YouTube
อืม
พอลง YouTube ปุ๊บเอ้ยมันเกิดรายได้ว่ะ
เออ
เดือนแรกได้ 8,000 อู้ดีใจ
อืมอา
คือเอิ้นว่าชีวิตเนี่ย อ้ายได้แรงบันดาลใจมาจาก
เออ
สุริยาเทิงฟ้าตะเวนแจ้ง
ครับ
อันนี้ เล่าในเชิงสัญลักษณ์คำว่าชีวิตมันเริ่มจากการสร้างคุณค่า
ครับ
เริ่มสร้างคุณค่าชีวิตจึงมีความหมาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับมื้อนี้นะครับอยู่กับไอ้ดุ่ยเชียงรัมย์นะครับมื้อนี้จะมาถามเรื่องการใช้ชีวิตยังไงให้ใช้แบบมีความสุข
การใช้ชีวิต
เรียบง่ายครับ
เขาเคยบอกว่ามีคนบอกว่าการใช้ชีวิตผู้ใดชนะ ใครคือคนที่ชนะเลิศในการใช้ชีวิตคือบ่แม่นคนที่รวยที่สุด
ครับ
แต่คือคนที่มีความสุขที่สุด
เออ
สำคัญเลยคือการเราต้องหาความสุขของชีวิตเจ้าของให้เจอ เพราะว่าความสุขของแต่ละคนมันบ่คือกัน
ครับ
มัน คือจั่งอ้ายยกตัวอย่างของอ้ายเนาะ
ครับ
ความสุขของอ้ายคือกันณตอนเนี้ย
ครับ
ชีวิตของอ้ายคืออ้ายมีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบธรรมดา
ครับ
บ่ว่าสิเป็นการตื่นมา อยู่กับต้นไม้
ครับ
แล้วก็กินกาแฟอิหยังจั่งซี้นะได้อยู่กับครอบครัว
อา
เพราะว่าชีวิตคนเราในแต่ละช่วงแต่ละช่วงเนี่ย ความสุขมันเปลี่ยนไปเรื่อย
ครับ
แม่นบ่
แม่น
คือจั่งแบบว่าความสุขของเราตั้งแต่สมัย ความสุขของเราตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยนี่มันก็สิ
ครับ
เป็นอีกแบบหนึ่งเดะความสุขของการเป็นเด็กน้อยอาจจะแบบ ได้กินขนม
ครับ
ได้เล่น ได้ไปเที่ยวได้อิหยัง
ครับ
พอชีวิตเรา ใหญ่ขึ้นมาเติบโตขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วความสุขมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตาม
อืม
ปัจจัยการดำรงชีวิต
ครับ
ตาม รูปแบบสังคมที่เราเจออยู่
อืม
นั่นๆเพราะว่า
ครับ
ถามว่า ใช้ชีวิตจั่งใดให้มันมีความสุขเนาะ อ้ายมองว่า เรา พยายามมองหา คุณค่าของความเป็นปกติ
อืม บ่ต้องดิ้นรนคัก
คือบ่เชิงกับว่าบ่ดิ้นรนก็บ่ได้เพราะว่าชีวิตแต่ละคนมันก็มี
เออ
มันมีค่าใช้จ่ายหรือว่าปัจจัยอิหยังที่มันแตกต่างกันออกไป
อืม ครับ
แต่ถามว่าการที่เราแบบ สำหรับอ้ายอ้ายมองว่า ใช้ชีวิตจั่งใดให้มันแบบ ใช้ชีวิตจั่งใดให้มันมีความสุขที่สุดคือ หาความสุขหาคุณค่าของความปกติ
อืม
เพราะว่า ถ้ามื้อใดเราบ่ปกติเช่น สมมุติว่ามื้ออื่นเป็นไข้
เออ
มื้ออื่นป่วย เราสิรู้สึกว่าโอ้ แม่งปานใดจิอยากเซาป่วยว่ะ
อืม
ปานใดจิเซาป่วยปานใดสิได้กลับไปใช้ชีวิตแบบปกติจักเทื่อ
ครับ
ทั้งๆที่เวลามีชีวิตอย่างปกติเนี่ย เราก็พยายามโหยหาสิ่งใหม่ๆอยู่เรื่อยๆทั้งๆที่แบบเฮ้ยปกติมันดีอยู่แล้ว
อืม ครับ อืม
หาคุณค่าของความปกติให้ได้ คือแบบ เคยมีแบบว่า โค้ชหลายๆที่ให้แนวคิด mindset ที่เกี่ยวกับ การใช้ชีวิตเนี่ยก็คือเขาบอกว่า
ครับ
ขอบคุณทุกๆเช้าที่เราตื่น
ครับ
ขอบคุณชีวิตแต่ละมื้อที่เราตื่นมาแล้วเรายังหายใจได้อยู่
อืม
เรายังใช้ชีวิตได้ปกติเรายังสามารถออกไปใช้ชีวิตออกไปกินกาแฟออกไปกินข้าวออกไปเที่ยวออกไปหาเงินได้
อืม
ยังสามารถทำงานได้อยู่เนี่ยแหละคือความสุขถ้าเราหามันเจอ
ครับ
บ่แม่นว่า ความสุขเอาความสุขของตัวเองไปยึดติดกับสิ่งของ
อืม
เช่นสมมุติว่าอยากได้ iPhone
ครับ
iPhone 14 iPhone 15นี่ยังใช้13อยู่เลย
เออ
แต่ถามว่าเขามีความสุข กับสิ่งที่เนี่ยเอ้ย iPhone 13ยังใช้บ่เบิดเลย
ครับ
ยังบ่ทันรู้เลยว่ามันมีฟีเจอร์อิหยังแหน่
ครับ
แต่เพียงแค่ว่าเราเพียงพอต่อความสุขที่เรามี
ครับ
บ่แม่นเพียงพอ เราเห็นคุณค่าในสิ่งที่เป็นเรื่องปกติ
เออ อืม
เห็นคุณค่ากับการเนี่ยเราได้มาเจอกัน
ครับ
เฮ้ยยังสุดยอดเลยแต่มื้อนึงแม่งบ่ได้เจอกัน
อา
พอบ่ได้เจอกันมันกลายเป็นโอ้คิดฮอดว่ะ
อา
น่าจะอันนั้นน่าจะอันนี้น่าจะพาไปเที่ยวนั่นน่าจะพาไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้อิหยังต่างๆ
เออ ครับ ครับ
สุดท้ายมัน เขาบอกว่าหาความสุขกับความปกติให้เจอ
ครับ
แล้วชีวิตจะมีความสุข
ครับ
ถามว่ารวยมันมีความสุขมันก็มีความสุขอยู่แล้วล่ะ
แม่น
ผู้ใดก็อยากรวยแต่ประเด็นคือรวยแบบใด
แม่น เออ
รวยแบบยังต้องต่อสู้ยังต้องวิตกกังวลยังต้องนอนขาเกยหน้าผากอยู่มันก็บ่ไหว
เออ ก็ทุกข์เนาะ
ย้อนกลับมามองเฮ้ยมีชีวิตแบบนี้ปกติอยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วต่อให้เป็นหนี้10
อืม
ล้านก็ยังมีความสุขได้ถ้าเรา รู้จักปล่อยวางได้
ครับ
สิแชร์เรื่องราวช่วงหนึ่งของชีวิตให้ฟังว่า
ครับ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงของประมาณช่วงโควิดปีที่2ปีที่ 3ตกงาน
ครับ อืม
ก็คือก็บ่เชิงว่าตกงานหรอกแต่ว่าสถานการณ์เศรษฐกิจตอนนั้นน่ะ ก็มีหลายๆคนที่แบบว่าได้รับผลกระทบต่อการใช้ชีวิตจากโควิด
อืม ครับ
อ้าย เป็นช่วงชีวิตช่วงหนึ่งที่แบบ มรสุมเข้ามาแบบเยอะแยะมากมาย
อืม
เจอหลายสิ่งหลายอย่างบ่ว่าสิเป็นตกงานติดหนี้ค่านั้นค่านี้ที่ต้องจ่าย
ครับ
เงินที่เข้ามากับเงินที่ออกไปมันบ่ cover กัน
อืม
มันแบบว่า มันมืดมนบ่มีทางออก
อืม
ก็เลย ใช้ชีวิตอยู่ช่วงนั้นจนได้เกิดการเติบโตอย่างหนึ่งก็คือ เราได้รู้จักการจัดการกับปัญหาตรงนั้น
ครับ
วิธีจัดการกับปัญหาตรงนั้นของอ้ายคืออ้ายเขียนมาเลย
ครับ
เขียนเป็นเรื่องเป็นเรื่องไว้ว่าเนี่ยตอนนี้เราเจอกับปัญหาอิหยังอยู่
อืม
ปัญหาเรามีจักเรื่อง
ครับ
ปัญหาเรามีข้อใดเนี่ยก็เขียน
ครับ
ถามว่าการเขียนน่ะมันไม่ช่วยให้ปัญหาคลี่คลายหรอก
ครับ
แต่มันสิช่วยให้เราใช้ชีวิตได้มีระบบมากขึ้น
อาเป็นข้อๆอาเป็นภาพ
มองเห็นภาพมากขึ้น ก็คือสมมุติว่าบ่แม่นสมมุติดอกอันนี้ยกตัวอย่างเลย
ครับ
คือปัญหาช่วงนั้นของอ้ายอะ หนึ่งติดหนี้ค่าหอค่าห้องพักตอนนั้นยังอยู่ห้องพักอยู่ติดหนี้ค่าห้องพัก
ครับ ครับ
หนึ่งสองงวดรถ
ครับ
แม่งงวดรถต้องจ่ายแล้ว
อืม
เงินเดือนเขาจ่ายครึ่งหนึ่งแต่งวดรถต้องจ่ายเต็ม
ครับ
ณตอนนั้นเขาบ่ทันมีเงินเยียวยาเนาะโควิด
ครับ
งวดรถต้องจ่ายเต็มค่าหอก็ต้องจ่ายเต็มค่ากินค่าอยู่ค่าเช่าอุปกรณ์อิหยังต่างๆ
อืม
ต้องจ่ายต้องใช้หนี้ต้องอิหยังหลายสิ่งหลายอย่าง
ครับ
การแก้ปัญหาคือเขียนออกมาเลย
อืม
เพราะว่าคืนแรกก่อนที่จะเขียนน่ะมันนอนบ่หลับเลยบ่เป็นอันนอน
อืม
พอนอนบ่หลับธรรมชาติของมนุษย์เวลาเรานอนบ่เพียงพอแม้ขนาดเด็กน้อยอะ
อา
นอนบ่พอมันก็ยังงอแงเลยแล้วคนนอนบ่พออะมันเป็นประสาทได้เลย
อางอแง ครับ
เออก็คือแบบสิเป็นบ้า
อืม
เออมันถึงขั้นแบบจะเป็นบ้าตายเลยคือแบบจักอิหยังบ่รู้คิดเรื่องงวดรถบ่ทันจบเลยเรื่องค่าบ้านมาตีหัวแล้ว
ครับ
แบบหมุนอุ้ยปุ้ยตีกันในหัวสุดท้ายเขียนข้อหนึ่งข้อสองข้อสามอ้าวเขียนไปมันก็มีแค่ห้าข้อนี่หว่า
เออ
เออมันมีแค่ห้าข้อเอง
อืม
พอมีห้าข้อเฮ้ยมันก็บ่ได้เยอะนี่แต่เพียงแค่ว่าเราบ่ได้จัดการบ่ได้เรียบเรียงมัน
อืม
ให้มองเห็นภาพ
ครับ
พอเรียบเรียงให้มองเห็นภาพมันมีแค่ห้าข้ออ่ะทีนี้เราก็จะมีแผนก่อนเราสินอนเราสิต้องวางแผนว่าเราสิแก้ไขข้อใดได้ก่อน
ครับ
ข้อที่หนึ่งมื้ออื่นแก้ข้อที่หนึ่งก่อนคุยกับเจ้าของชีวิตที่เติบโตได้คือชีวิตที่ต้องมีแผน
เออ อา
บ่แม่นอยู่ไปมื้อๆ
ครับ
มันต้องมีแผนพอมีแผนปุ๊บอ้าวมื้ออื่นสิแก้ปัญหาข้อที่หนึ่งก่อนปัญหาข้อที่หนึ่งคือค่าหอค่าห้องพัก
ครับ ครับ
ที่มันต้องจ่าย
ครับ
มันถึงไอ้กำหนดจ่ายทุกวันที่15ของเดือน
ครับ
มื้อนี้14มื้ออื่นต้องจ่ายเฮ็ดจั่งใดวะมื้ออื่นตัดสินใจแก้ปัญหาข้อที่หนึ่งโทรไปหาเจ้าของหอ
อืม
ผมขออยู่ต่อจักเดือนหนึ่งได้บ่ครับเงินมัดจำผมบ่เอาคืนก็ได้
อืม
แต่ผมขอตั้งหลักอีกเดือนหนึ่งผมจะกลับไปบ้าน
อืม
ผมขออยู่ต่ออีกเดือนอ้าวสุดท้ายข้อที่หนึ่งเคลียร์
เออ
เออมันเคลียร์โดยที่บ่ต้องแก้ปัญหามันแบบให้ดีที่สุดก็ได้แต่เคลียร์ออกไปทีละข้อให้มันซอฟต์ลงก่อน
เออ ครับ ครับ
บัดนี้ข้อที่สองงวดรถ
อืม
แก้ปัญหาในนอนคิดกลับไปเบิ่งอ๋องวดรถนี่มันสิยึดรถเราได้มันต้อง3เดือน
เออ
เออบ่จ่ายแม่งเลย
<laughs> เออ
<laughs> อันนี้คือการแก้ปัญหาข้อที่สองเด้
อาเออ
มันอาจจะบ่ดีดอกแต่ว่าพูดถึงว่า
แต่ว่า ช่วงนั้น
ณช่วงนั้นน่ะเวลาที่มันจั่นจ้อเออเราสิเฮ็ดจั่งใดที่แบบว่าสิเฮ็ดให้ชีวิตมันผ่านพ้นตรงนั้นไปได้
อืม ครับครับ
ก็คืออ้าวบ่จ่าย
ครับ
เขาโทรมาทวงก็อ๋อ ยังบ่มีเงิน
ครับ
บ่รับสายอิหยังก็ว่าไป
ครับ
แต่มันไม่ใช่วิธีที่ดีแต่มันเป็นวิธีการเอาตัวรอด
เออ ช่วงนั้น
ณตอนนั้น
แค่ช่วงหนึ่ง
เออ สุดท้าย มันก็ผ่านพ้นมาได้เราก็มีเงินจ่าย
ครับ
แต่เพียงแค่ว่า อย่าปล่อยให้ตัวเองจมอยู่ในปัญหาจนหาความสุขบ่เจอ
ครับ ครับ
จนหาทางออกบ่ได้
ครับ
เพราะว่า ชีวิตแต่ละคนน่ะ
อืม
เขาเอิ้นว่าการจมอยู่ในความทุกข์อะ
ครับ
มันจะมืดแปดด้านไปเลย
อืม
อ้ายใช้หลักการอีกวิธีการหนึ่งถ้าสมมุติว่าเราบ่มีสติเราจมอยู่ในความทุกข์ ลองเฮ็ดวิธีนี้เบิ่งคือสมมุติว่าเจมส์นั่งอยู่เนี่ย
ครับ
เจมส์ลองถอดวิญญาณเจ้าของเบิ่ง
เออ
คือมองตัวเองในมุมมองของบุคคลที่สาม
อา
หมายความว่าเรากำลังร้องไห้เสียใจหรือว่าอิหยังก็แล้วแต่จมอยู่ความทุกข์อยู่
ครับ
สมมุติว่าเรามองว่าตัวเองเป็นคนอื่นแล้วก็ลองเดินมาเจอตัวเอง
เออ อา
ย่างมา
ครับ
เจอเอ้า หมอนี่เป็นหยังคือจั่งนั่งร้องไห้
เออ
มันสิรู้สึกว่า มันสิเห็นตัวเองแล้วมันจะรู้สึกว่าเอ้ยกำลังเฮ็ดอิหยังอยู่เนี่ย
เออ
กูกำลังทำอิหยังอยู่เนี่ยเฮ้ยโลกมันก็ยังหมุนไป
เออ
เสียงนกก็ยังร้องสายลมก็ยังพัด
เออ
ฝนก็ยัง ตกคือชีวิตมันก็ยังใช้ไปปกติ
เออ
แต่เพียงแค่ว่าเราจมอยู่กับตรงนั้นจมจมจมจนรู้สึกว่าโลกมันบ่น่าอยู่
ครับ
โลกมันแย่ไปเบิดเลย
อืม
สุดท้ายอะโลกมันไม่ได้แย่หรอกแต่เรา มองตัวเองไม่เห็น
ครับ
มองตัวเองไม่เห็นจนรู้สึกว่า อิหยังมันมืดมนไปเบิดทั้งๆที่คนอื่นก็ใช้ชีวิตกันปกติ
ครับ ครับ
ทุกคนมีความทุกข์กันเบิดแต่เพียงแค่ว่าปล่อยวางความทุกข์ให้มันได้ปล่อยวางความทุกข์ของอ้ายคือใช้วิธีนี้
เออ ครับ อืม
เพียงแค่ว่ามัน ในเมื่อมันทุกข์ก็ถอดตัวเอง
<chuckles>
แยกร่าง
เออ
แยกร่าง ทุกข์มึงทุกข์นี่แหละตอนนี้
ครับ
ก่อน
ครับ
คนอื่นที่มองเข้ามาอาจจะมองว่ามึงบ่รู้สึกรู้สาอิหยังเลยบ่มีปัญหาหลายปานนี้
ครับ
ถามว่ารู้สึกมันรู้สึกเบิดซุคนแหละ
ครับ
แต่การเอาตัวรอดจากความทุกข์ตรงนั้นคือการ ถอดตัวเองออกมาให้ได้ก่อน
อืม
ปรับโหมดให้เป็น ให้ชีวิตมันมีโหมดอะกดโหมดโหมดความทุกข์กดความทุกข์ปั๊บ
อืม อา เออ
ถึงเวลาทุกข์ที่เราต้องแก้ปัญหากดความทุกข์
ครับ
พอเบิดเวลาเราต้องกดให้ได้ว่า หมดเวลาความทุกข์แล้วนะกดความสุข
อืม
กดเวลาปกติอิหยังซี้นะ
อ๋อ
คือไอ้เรื่องพวกเนี้ยมันเกิดจากการฝึกฝน
ครับ
ก่อนที่ฝึกฝนเราก็ต้องเข้าใจก่อน
อืม
พอเราเข้าใจปึ๊บ มันก็บ่มีผู้ใดที่เข้าใจปึ๊บเฮ็ดได้เลยดอกแต่เพียงแค่ว่าพอเข้าใจปึ๊บ
อืม
ก็ให้เราฝึก
อืม
ฝึกโดยวิธีอันนี้แหละ
ครับ
อันนี้เป็นไอเดียแชร์ไอเดียมันอาจจะบ่แม่นวิธีที่ดีที่สุดนะ
ครับ ครับ
แต่อ้ายมองว่ามันเป็นวิธีที่สามารถเอาตัวรอดได้ในช่วง ชีวิตที่มันเกิดเศรษฐกิจแบบนี้
อืม
ในการเงินมันหายากอิหยังหายาก
อืม
บัดนี้หลังจากชีวิตที่เจอปัญหาช่วงโควิดกลับมาอยู่บ้าน
ครับ
ก็มาทบทวนตัวเองหลายสิ่งหลายอย่าง มันเกิดไอเดียหนึ่งกับการใช้ชีวิตเราคือเรากำลังตีกรอบให้ตัวเองหรือเปล่าว่าชีวิตมันต้องสมบูรณ์
ครับ
ชีวิตมันต้อง perfect
ครับ
ชีวิตมันต้องคนอื่นมีหยังเราต้องมีนำ
ครับ
ให้เราตีกรอบให้เจ้าของหรือว่า
อืม
เราสร้างบรรทัดฐานให้ตัวเองหรือเปล่าว่าต้องเป็นแบบนั้น
อืม
ทั้งๆที่มันบ่เป็นแบบนั้นก็ได้
ครับ
พอย้อนกลับมาถอยมาสุดๆอีหลีชีวิต แล้วก็มองออกไปเฮ้ยชีวิตมันก็มีแค่นี้
อืม
มันบ่เหนือมันเราบ่มีหยังเราก็อยู่ได้
ครับ
เพียงแค่ว่าเราก็บ่ปล่อยให้ตัวเองจมปลักอยู่ตรงนั้นโดน
อืม
เออ คือพอยืนได้พอประคองตัวเองได้ก็เริ่มมองหาคุณค่ารอบตัว
อืม
สิ่งอิหยังรอบข้างที่เราจะเอามาสามารถบูรณาการสร้างมูลค่าให้มันได้
ครับ
สร้างมูลค่าจากสิ่งรอบตัวให้เกิดมูลค่าให้เกิดเป็นเงินเข้ากระเป๋าเรา
เออ
เออ อันนี้คือบทเรียนที่ได้รับจากตรงนั้นคือ
ครับ
ก็เลยมามองว่าเฮ้ยอิหยังที่เราสามารถสร้างมูลค่าได้
ครับ
เรามีอันนี้บอกใน part ของการเป็นนักดนตรี
อา
เป็นศิลปินเอออันนี้ดึงเข้าอีกมิติหนึ่ง
อาเข้ามาอีกโหมดหนึ่ง ครับ
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันก็สิมีความถนัดที่แตกต่างกันไปอันนี้ผมโยนในความถนัดของผมเนาะ
ครับ ครับ
ก็คือมองว่าเอ้ยกีตาร์เขาก็มีเขาพอเล่นได้
เออ
เครื่องอัดเสียงก็มีกล้องก็มีก็เลยได้ไปอัดคลิปอันหยังลง
ครับ
YouTube
อืม
พอลง YouTube ปุ๊บเอ้ยมันเกิดรายได้ว่ะ
เออ
เดือนแรกได้ 8,000 อู้ดีใจ
อืม อา
ได้เงินค่างวดรถแล้วอย่างน้อยบ่มีเงินกินข้าวแต่กูได้เงินจ่ายค่างวดรถว่ะ
อา <chuckles> เออ
เฮ้ยเขาลงส่ำนี้ยังได้ส่ำนี้ถ้าเขาขยันกว่านี้มันสิได้หลาย
อืม
นี่คือการมองเห็นคุณค่าในสิ่งรอบตัว
ครับ
แล้วก็อ้ายสิขอยกตัวอย่างอีกคนหนึ่งที่เป็นไอดอลอ้ายพี่หิน
ครับ เออ
ชนะชัยแก้วผางหรือว่าเจ้าของเพจอีเกิ้งอันนี้กล่าวถึงนาย
อ๋อ ครับ
สหายอีเกิ้งผมเนี่ยก็คือถ้าผู้ใดได้ติดตามคอนเทนต์หรืออีหยังต่างๆเนี่ยเพื่อสิดึงสิ่งแวดล้อมรอบตัวมาสร้างมูลค่า
อืม ครับ
บ่ได้สร้างมูลค่าโดยการที่ให้คนนั้นแต่งแบบนั้นบ่สร้างมูลค่าจากสมองของเรา
อืม
เพิ่นถ่ายบรรยากาศถ่ายทุ่งไร่ทุ่งนาถ่ายวิถีชีวิต
ครับ
แล้วบรรยายให้ความคิดให้ข้อคิดให้ความรู้ให้อิหยังในเสียงบรรยายโดยเก็บ
อืม
footage เก็บภาพบรรยากาศ
ครับ
อันนี้คือการสร้างมูลค่าจากสิ่งรอบตัว
อืม
เออเพราะว่ายุคสมัยซุมื้อเนี่ยถ้าคนสมองดีมีความคิด create อะสามารถสร้างมูลค่าได้เบิดเลย
ครับ
บ่จำเป็นต้องไปเป็นลูกจ้างบ่จำเป็นต้องไปเป็นอิหยังอะต้องเป็นมนุษย์เงินเดือนก็ได้
อืม
ถ้าเรามีความ create อันนี้เว้าใน part ของ creator ของศิลปินอิหยังต่างๆ
อืมครับ ครับ
ก็เลยมามองเห็นคุณค่าหม้องนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วชีวิตพอมันถึงจุดที่มันตกต่ำที่สุดเนี่ย
อืม
เรามองขึ้นไป การที่เราตกฮอดจุดตกต่ำที่สุดเนี่ยให้มองเป็นการอันนี้พี่ภัก
ครับ
ดีชัยหักกล่าวไว้ว่า
เออ
คือการกลั้นใจก่อนกระโจน
เออ
กลั้นใจก่อนกระโจนคือปกติคนเราอยู่ดีย่างปุ๊บกระโดดมันไปได้บ่ไกล
อา
แต่ถ้าเราย่อหรือแล่นถอยหลังก่อนพุ่งไปข้างหน้ามันจะไปได้ไกล
ปึ๊บอืม อา
ถ้ามื้อหนึ่งชีวิตเราตกต่ำ
ครับ
มื้อหนึ่งชีวิตเราท้อแท้ให้มองว่านี่คือการกลั้นใจก่อนกระโจน
อืม
นี่คือการถอยหลังเพื่อวิ่งพุ่งไปข้างหน้า
อา ครับ
พอถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันจะรู้สึกชีวิตเราบ่เหลือหยังเลย
อืม
เราสิ ค้นพบสัจธรรมว่า มันก็บ่มีหยัง
ครับ
เราก็แค่หาหาหาจั่งซี้ซื่อ
อา อืม
แต่เทียบกับการดันทุรังบืนไปเรื่อยๆบืนไปเรื่อยๆสุดท้ายมันเบิดแรงมันท้อแท้มันบ่ไหว
ครับครับ
ถ้ามื้อหนึ่งเจอกับความทุกข์ก็จงมองว่าเป็นการกลั้นใจ
อา
ก่อนที่เราจะกระโจน
ครับ
มองหาคุณค่า ในชีวิตรอบตัว ในสิ่งรอบตัวมองหาคุณค่าในสิ่งรอบตัวให้เจอ
ครับ
เพื่อสร้างให้มันเกิดมูลค่าต่อตัวเราต่อ
อืม
สิ่งแวดล้อมในชีวิตเรา
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้สำคัญมากเลยที่เจอมาคือ
อา อา ครับ
ที่เจอมากับโตเลยนะ
ครับ
บ่ว่าสิอิหยังก็แล้วแต่บ่ว่าเราสิมองเห็น ดวงดาวที่ไกลแค่ใดก็ช่างแต่ถ้าเราบ่สามารถมองเห็นตัวเองได้
ครับ อืม
โอ้อยากรู้ว่ะ <laughs> ต่อให้สายตาเราสิยาวไกลมองเห็นดวงดาวได้ไกลแค่ใด
<chuckles> ครับ
แต่ถ้าเรามองบ่เห็นตัวเองอะ ชีวิตมันก็ น้อยที่มันจะพัฒนาได้
อืม
เพราะว่า คือมองเห็นหมดเลยว่าเอ้ย หมอนี่เฮ็ดงานจั่งซี้ว่ะ
ครับ
มันน่าจะเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้คนนี้ก็ได้คนนี้ก็
อืม
ติได้คอมเมนต์ได้สุดท้าย พอกลับมามองเจ้าของแม่งเฮ็ดหยังบ่เป็นจักอย่าง
อา
แบบนี้บ่ไหว
ครับ
ต้องอย่างอื่นคือมองเห็นคนอื่นหมดแต่อย่าลืมมองตัวเองด้วย
เออ ครับ
ว่าคนนั้นว่าคนนี้บ่ดีติว่าคนนั้นคนนี้บ่ดี
อืม อา
แต่ก็อย่าลืมติเจ้าของนำ
อา
ว่าเจ้าของนำ
เหมือนเพลงอะไรนะเหมือนเพลงอะไร
อ้าย คำว่าคนดีอยู่ที่ไผเป็นคนว่า
อา <chuckles> ครับที่เพลง
นี่ขายของขายของ
<chuckles>
อ้ายเคยด่าคนพวก ยูเทิร์น
เออ
ขับรถไปยูเทิร์นในจุดที่เขาบ่ให้กลับรถ
อา
อ้ายก็สิบ่เฮ็ดจั่งซั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องมองเห็นเจ้าของว่า เราเคยด่าเขาไว้เราก็อย่าเฮ็ดจั่งซั้น
ครับอืม
อันนี้ก็คือเป็นปรัชญาในหลายๆเรื่องที่ว่าปรัชญาก็บ่เชิงปรัชญาดอกเป็นเหมื
อืม
อนการตั้งกฎให้ตัวเอง
ครับ
ตั้งสร้างวินัยให้เจ้าของว่า เราว่าคนนั้นว่าเราสิบ่เฮ็ดแบบนั้นเราสิบ่เฮ็ด
อืม
อันนี้ก็คือ mindset ในการใช้ชีวิต
ครับ
เป็นคำตอบที่ยาวมากสำหรับคำถามสั้นๆว่าใช้ชีวิตจั่งใดให้มีความสุข
<chuckles> อา ครับครับ
คือ
แล้วเราก็ อยากให้อธิบายแบบว่า ขอยกตัวอย่างมาสักเพลงหนึ่งเนาะเอิ้นว่าชีวิตว่า อ้ายสื่อความหมายเพลงนี้แบบใด
คำว่าเอิ้นว่าชีวิตเนาะ
ครับ
เอิ้นว่าชีวิตเดี๋ยวถอดรูทเพลงนี้ก่อน
ครับ
หายใจบ่อิ่ม
<chuckles>
ถอดรูทเพลงนี้ก่อนก็คือเอิ้นว่าชีวิตเนี่ย อ้ายได้แรงบันดาลใจมาจาก คำกล่าวหนึ่งของคุณตันอิชิตันนี่แหละ
อืม
เพิ่นว่า ชีวิตเริ่มต้นที่คิดได้เมื่อไหร่
อืม
คือแบบมันตำตึ๊บเข้ามาในใจเลย ใช้ชีวิตมาเป็นวัยรุ่นตั้งโดน
ครับ
ขอแบมือขอเงินพ่อเงินแม่อยากเที่ยวก็ขอ โดยที่ลืมมองไปเลยว่า เพิ่นก็บ่รู้สิเอามาแต่ไส
อืม
นี่คือการคิดได้
ครับ
คิดได้ก็คือ ถ้าเจ้าสิอายุหลายปานใดก็ช่าง เจ้าคิดบ่ได้นี่เจ้าบ่ต่างจาก คนย่างกลางทางเลย
อา
เออ อันนี้เว้าให้มันซอฟต์
เออ เออ
บ่ต่างจาก คนไร้บ้านหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เขาใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ
อืมครับ
มันบ่เกี่ยวกับอายุแล้ว
อืม
มันเริ่มไม่เกี่ยวกับอายุแล้ว เอิ้นว่าชีวิต จั่งใดเอิ้นว่าชีวิตคือคิดได้เมื่อไหร่
ครับ
ถ้าคิดได้ชีวิตถึงจะได้เริ่มต้น
ครับ
พอเรามองในจุดนั้นมันต่ำเข้ามาในใจว่าเออว่ะ แล้วทีนี้ขยายจากคำว่าคิดได้นี่คืออะไร
อืม ครับ
อ้ายยกตัวอย่างอันที่หนึ่งก็คือคำว่าคิดได้คือ
อืม
อันดับแรกคือดูแลตัวเองให้ได้
ครับ
ดูแลตัวเอง ดูแลตัวเองให้ได้ หาเงินซื้อข้าวยัดปากเจ้าของให้ได้
อืม
อันดับที่หนึ่งก่อนที่จะไปดูแลคนอื่นอย่าเพิ่งดูแลคนอื่น
ครับ
ดูแลเจ้าของให้ได้ เพราะคนที่มีค่าคือคนที่รู้จักสร้างคุณค่าให้ตัวเอง
ครับ
คนที่มีค่าจะบอกว่าเราไม่มีค่า ก็คุณไม่เคยสร้างคุณค่าให้ตัวเอง
ครับ
คุณมีแต่ไปเรียกร้องคุณค่าให้คนอื่นมองเห็น
อืม
ถ้าคุณบ่มีคุณค่าในตัว คุณเรียกร้องให้ตาย มันก็คือเสียงนก
เออ
เออ เสียงนกใช่ไหมคือผ่านมาแล้วผ่านไป
ครับ
แต่ถ้าคุณมีคุณค่าในตัวคุณเองอะบ่จำเป็นต้องไปป่าวประกาศหรือ ต้องไปเรียกร้องอิหยังมากมาย
อืม
ถ้าเรามีคุณค่า คนจะอยากฟัง
ครับ
แม้คำพูดคำเดียวของเรา
เออ
คนสิอยากรู้ว่าเฮ้ย คิดได้ไงวะ
เออ
ขอคำเดียวพูดให้ฟังหน่อย
เออ
เขาเอิ้นว่า ร้องเบาๆ แล้วมีคนตั้งใจฟัง
เออ
ดีกว่าร้องเสียงดังแข่งคนคุยกัน
เออ
เออ คือแบบว่า ถ้าเพลงเรามีคุณค่า ถ้าคนชื่นชอบเราอีหลี ถ้า มันมีคุณค่าต่อจิตใจเขาอะ
ครับ
เราแค่จับกีตาร์ขึ้นมานั่งดีดทุกคนยังเงียบเพื่ออยากฟังเรา
ครับ
อันนี้คือการสร้างคุณค่าให้ตัวเอง
อืม
แลกกับการ ตะโกนไป คนอื่นก็ย่างผ่านไปผ่านมา
เออ อืม
อันนี้บ่ได้ว่าดีหรือบ่ดีเดะแต่เพียงแค่ว่าคุณค่า
อืม
มูลค่ามันต่างกัน คุณค่ามันต่างกัน
อืม ครับ
คือจั่งไปเบิ่งคอนเสิร์ตศิลปินเบอร์ใหญ่เข้ามาอู้คนมืดฟ้ามัวดิน
เออ ครับ
เพราะเขาอยากเห็นว่าโห เล่นดีขนาดใด
อืม
ถึงได้เป็นศิลปินดังขนาดนี้
อืม
เทียบกับการที่ ไปเที่ยวเล่นแบบตะโกนให้คนฟัง
อืม
แล้วเขาบ่ได้สนใจ
ครับ
อันนี้คือคุณค่ามันต่างกัน แต่บ่ได้หมายความว่า ไม่ใช่เป็นการเหยียดว่า อันนี้ต่ำอันนี้สูง แต่เพียงแค่ว่า
เออ
ให้ใช้สิ่งเหล่าเนี้ยย้อนมองกลับมาหาตัวเองว่าเราสิยืนอยู่ในจุดใดของห่วงโซ่อาหาร
ครับ
เออ อันนี้คือการคิดได้เมื่อใด
อืม
การใช้ชีวิต คิดได้เมื่อไหร่ อันนี้คือคิดอันแรกก็คือสร้างคุณค่าให้ตัวเอง
ครับ
พอสร้างคุณค่าให้ตัวเอง สองคือการสร้างผลงาน
อืม
สร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ให้เป็นที่ยอมรับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อ้ายพยายามเฮ็ดอยู่
ครับ
เพราะอ้ายเชื่อว่า การเกิดมาและจากไปอะมันไร้ค่าเกินไป
เออ
เรามีคนเคยบอกว่า สิไปหาหยังหลายแต่เงินสิไปหาหยังสิจะไปต่อสู้อะไรเยอะแยะมากมาย
ครับ
ตายก็เอาไปไม่ได้
เออ
ซึ่งในใจอ้ายขัดแย้ง
เออ
อ้ายรู้สึกว่า ก็ใช่อยู่แต่ คือถ้าตายเอาไปบ่ได้อะ
เออ
แล้วคุณไม่คิดที่จะ ทิ้งอะไรให้คนข้างหลังบ้างเหรอ
เออสร้าง
เออ สร้างอะไรให้เขากล่าวถึงบ้างเหรอ
ครับ
ทิ้ง คุณค่าทิ้งอิหยังให้คนข้างหลัง
อืม
ได้ชื่นชม
ครับ
บ้างเหรอ
อืม
อ้ายก็เลยบ่ค่อยอินกับคำว่าตายไปก็เอาไปไม่ได้
อืม
มันเอาไปไม่ได้ก็จริงแต่ว่า
อืม
มันยังมีคุณค่าต่อคนรุ่นหลังอยู่อิหยังจั่งซี้นะ
อ๋อ
ก็เลยรู้สึกว่านี่คือคุณค่าข้อที่สองของอ้าย
ครับ
นี่ล่ะก็คือ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ถ้าถอดรูทเพลงนี้ก็คือจากบรรทัดแรกเลย
ครับ
หากแม่นว่าได้ย้อนเวลาคืนได้เริ่มต้นใหม่ได้แก้ไขในเรื่องเก่า
ครับ
อันนี้ ประโยคนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอาจารย์ติ่งอาจารย์ธนพลตีรชาติด็อกเตอร์
อืม อืม อืม
เป็นอาจารย์สอนอ้ายตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัย
ครับ
เพิ่นว่ารู้อะไรไม่เท่ารู้งี้
อ๋อ
แม่นบ่
อา <chuckles>
เออ การที่สิเว้าคำว่ารู้งี้เนี่ยมันต้องผ่านมาแล้ว
ครับ
มันต้องพลาดมาแล้ว
ครับ
เออเพราะฉะนั้นเวลาย้อนกลับบ่ได้
ครับ
เว้าได้อย่างเดียวคือรู้งี้
เออ
รู้จั่งซี้กูเฮ็ดไปแล้วรู้จั่งซี้อันนี้คือรู้งี้
นี่ อา ครับ
บัดนี้มาท่อน pre-chorus ก่อนจะเข้าท่อนฮุกท่อนคอรัส สุริยา
อืม
สุริยาเทิงฟ้าตะเว็นแจ้ง
ครับ
อันนี้ เล่าในเชิงสัญลักษณ์
อืม
แสงตะเว็น สุริยาเทิงฟ้าตะเว็นแจ้งส่องทางยังเห็นปองให้เห็นส่องปองไป
อา
ก็คือ สุริยานี่เป็นสัญลักษณ์ว่าเริ่มต้นใหม่
ครับ
เออชีวิตคือนำแต่ความเก่า แล้วมื้อใดเจ้าสิ เติบใหญ่
ครับ
ก็คือเนี่ยเห็นบ่ตะเว็นขึ้นใหม่แล้ว
เออ
เออพอตะเว็นขึ้นใหม่ เฮ้ยมันยังมีเวลาอยู่นี่หว่า
ครับ
ชีวิตยังเริ่มต้นใหม่ชีวิตยังออกสตาร์ทได้อยู่
ครับ
นี่คือเป็นเชิงสัญลักษณ์แล้วก็ต่อจากนั้นก็คือนำแต่ความเก่าอะนะ
อืม อืม
ก็คือ ความเก่าอะจดจำไว้ให้เป็นบทเรียน
ครับ
มากกว่า เอามาคล้องคอไว้ให้เป็นความทุกข์
ครับ
อันนี้คือความเก่าแล้วก็ท่อนฮุกแหละ
อืม
เออคำว่าชีวิตบ่แม่นว่าเกิดมาโดนไปถ้าคิดได้มื้อใดจั่งมีความหมายขึ้นมาคำว่าชีวิตมันเริ่มจากการสร้างคุณค่า
ครับ
เริ่มสร้างคุณค่าชีวิตจั่งมีความหมาย
ครับ
ก็เลยเกิดเป็นเอิ้นว่าชีวิต
อ๋อ
แม่น
โอเค โอเค
ยาวคำตอบ
ยาว <chuckles> โอเคสำหรับมื้อนี้ก็เอาประมาณนี้ไว้ก่อนเนาะ มีหยังสิฝากอีกบ่
ฝาก บ่มีหยังสิฝากนอกจาก ผู้ใดมีหยังสิฝากฝากมาให้ผมแหน่ <laughs>
ฝากของฝากวะ
เออฝากแนวกินแนวอยากมาเนาะผู้ใดมีแนวกินแนวอยากก็ฝากมาให้แหน่
อ่า
นะครับ อันนี้ รับชมได้ทั้งช่องไหน
เดี๋ยวไปตัดเบิ่งก่อนว่าจะเอาช่องไหนหลายช่องคน
โอเครับชมได้ทางช่อง jamerock นะครับ
น่าจะเจมส์ร็อค
อันนี้น่าจะเป็น EP แรกเลย
EP แรก
EP แรก
เดี๋ยวจะสร้างไปเรื่อย
ประมาณว่าเว้าสร้างไอเดียสร้างแรงบันดาลใจ
ๆครับ
เออ อาจจะมีเรื่องอื่นนอกจากการสร้างความสุขการใช้ชีวิต อาจจะมีเรื่องไอเดีย
ครับ
ไอเดียการ ทำงาน
ไอ
ไอเดียการทำงาน แล้วก็ mindset ในการทำงานให้มันตอบโจทย์
ครับ
อีหยังจังไดอันนี้ก็ค่อยว่ากันใน EP ต่อไป
แม่น เดี๋ยวจะพาไปสอนเล่า
เออ เปลี่ยนรายการกูแล้วเนี่ย
สอนเลยติ
โอเค
โอเคครับ
ปิดรายการไว้เท่านี้ครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดี
โอเคครับสวัสดีครับ